ลูกผักหวานป่าค่ะพี่น้อง โอ้โห น้องเบิ่ง ปลาร้าปลากระดีเป็นตอนเลยค่ะ สีกเลย สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้ได้น้ำพริกค่ะ น้ำพริกแจ่วต่อนปลากระดีของน้องเหมยเด้อค่ะ เหมยลี่พาแซ่บ นี่ กินง่ายๆ ค่ะพี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริกเนาะจ้ะ โห น่ากินมาก เบิ่งค่ะพี่น้อง มีปลากระดีเป็นตอนพร้อม นี่ ใส่ลงไปแบบนี้เลย น้ำลายแตก กลิ่นหอมมาก เอา โห ยั่วๆ เลยค่ะ วันนี้หมวยได้อันนี้นำ ไอเทมลับของเฮา ลูกผักหวานป่าค่ะพี่น้องนี่ โอ้โห เบิ่ง แซ่บ อันนี้หมวยต้มเด้อค่ะพี่น้อง ต้ม แล้วก็มีกวางตุ้ง แล้วก็ฟักทองน้อยค่ะพี่น้อง บักอึน้อย มาน้ำแก้วเนาะจ้ะ แล้วก็มีไข่ต้มมาพร้อม อันนี้นำค่ะ หนวดหมึกทอด มักๆ ค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแฮ่งแซ่บ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าว หุงข้าวก็เลยกินข้าวเจ้า มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน แจ่วมีความเผ็ด หอมปลาร้า แจ่วแบบนี้กินกับอันนึ่งปลาลวกผัก สุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้อง คล้ายๆ แจ่วพริกสด อร่อย หวาน แซ่บคักเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นจะออกหวานๆ มันๆ ค่ะ นอกจากต้มกินกับน้ำพริก เขาเฮ็ดเมนูหยังกินแหน่ค่ะพี่น้อง อันนี้หมวยก็บ่เคยกินเด้อค่ะ เทื่อแรก เคยกินแต่ยอดผักหวาน หน่วยเพิ่นยังบ่เคยกิน อันนี้เทื่อแรก ใส่หนวดหมึก อร่อย ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง ปลาร้าปลากระดีเป็นตอนเลยค่ะ สีกเลย อร่อย กินกับไข่ต้ม แซ่บ เป็นแจ่วแบบลาวๆ เลยค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าต่อน เดี๋ยวมื้อหน้าสินึ่งปลามากินกับแจ่วน้อง ลืมบอกไปว่าบ่ติดหวานเด้อค่ะ แจ่วบ้านๆ เลย หวาน อร่อย ไปเห็นใน ตต. ก็เลยสั่งมาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าบ่บอกพิกัดอีก แซ่บ เฮาก็เคยกิน ไผบ่เคยกินต้องลองค่ะ ไม่ขม หวาน ออกมันๆ พร้อม แกงใส่ไข่มดแดงกะสิเข้าท่าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าผัดใส่หมู ข้างใน อร่อย กวางตุ้งลวก ตอน มักค่ะพี่น้อง เฮาก็พ้อของแซ่บ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เคยกินแต่ยอดผักหวานค่ะพี่น้อง บ่เคยกินหน่วยเพิ่น อร่อยอะ หนวดหมึก ต้องฉีกค่ะพี่น้อง เป็นตอนใหญ่ กินกับข้าวเหนียวก็สิคักเด้อค่ะ แจ่วแบบนี้ ปลาร้าปลากระดีต่อน แบตสิเบิด กินไปกินมากะคล้ายๆหน่วยผักสาบอยู่เด้อค่ะพี่น้องรสชาติ แต่ว่าตัวนี้จะหวานกว่า หวานกว่า หน่วยน้อยกว่า แซ่บ อันนี้ไปกดของน้องมาเนี่ย ต่อๆ คือกัน แล้วเหมือนกับสั่งอันหอมดองมาพร้อม ส้มผักหอมนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเพิ่มข้าว เหลือตอนเพิ่น สองตอนค่ะพี่น้อง สามตอนหน่อย เดี๋ยวตักออกมาแล้ว ต้องกิน กับข้าวง่ายๆ เมนูข้าวกับน้ำพริก กินกับผักลวก ผักต้ม ไข่ต้มแน่ ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ เป็นเมนูที่แบบว่า กินได้ทุกมื้อ บ่เบื่อ หนวดหมึกแดดเดียว อร่อย เดี๋ยวสิไปเพิ่มข้าวจักซ้อนหนึ่งค่ะพี่น้อง มากินกับปลาแดก เอ้า มื้อนี้กะได้เมนูน้ำพริกน้องเหมยเด้อค่ะ น้ำพริกแจ่วปลาร้าต่อนปลากะดีของน้องเหมยเด้อค่ะ เหมยลี่พาแซ่บ ผู้ใดอยากกินกะทักช่องน้องเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ แซ่บ เป็นน้ำพริกฟีลแบบว่า เป็นแจ่วปลาร้าพริกสดจั่งซี้นะคะพี่น้อง บ่ติดหวาน กลมกล่อม กินกับผักต้มไข่ต้ม ถ้ามีนึ่งปลาแฮ่งเข้ากันคักค่ะพี่น้อง มื้อนี้เหมยฟ้าวหาบ่ทันค่ะพี่น้อง หิวข้าวนำ ก็เลยเอาไข่มาต้ม หนวดปลาหมึกที่มีมาทอด กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แล้วก็ลูกผักหวานป่าค่ะพี่น้อง อันนี้แซ่บเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินต้องลองค่ะพี่น้อง เหมยเคยกินเทื่อแรกนี่ก็ติดใจเลยค่ะ ไอเทมลับ บอกเลยว่าผู้ใดบ่เคยกินต้องลอง เอ้า คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเหมยกินสดลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ